ดูรถด้วยคนข้างหน้าดูรถด้วย ไปเลย ขอบคุณครับ น้องกิกกี้ครับผม นี่
เจอกันหนาวจริง
ข้างหลังพี่วุฒิครับ เต้ใส่ซิ่งไปแล้วครับไม่รอให้เลยครับเต้ใส่ซิ่งเรา
มาเลย
<laughs> ไปไป ไป ไปซิ่งเลยไป เสียงยังไม่ร้องไม่เป็นไรลูกไปได้
เดี๋ยวไปก่อน
ไม่เป็นไรเสียงยังไม่ร้องไปเลย ไปเลยเสียงยังไม่เตือนร้องไปเลย แบตไม่หมดอยู่แล้ว เฟี้ยวๆนักกี้ใส่ซิ่งครับผมนี่ แก๊งล้อเดียวเมืองย่าโมครับ นี่ ตามเข้าไปเราตามเข้าไป ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดครับผม
ไปยัง
ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด ไปกี้ออกแรงหน่อยอีกนิดนึงลูก ความเร็วอีกนิดนึง เพิ่มความเร็วอีกนิดนึง
รอด้วย
เบรกเบรกกี้เบรก ตรงไปเลย เคยคูน้ำไปเลยครับ ข้างคูไปเลยครับข้างคู
โอ้ย
คุมหลังให้ไม่เป็นไร ตอนนี้พาเที่ยวเมืองย่าโมครับผม โอเคสวยสวยลายนี้สวย
โอ้ย
เบรกเบรกกี้เบรกลูกเบรกเบรก <laughs> ไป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 
ไม่มีเลยสักคัน
โอเคเราต้องเบรกก่อนลูกพอถึงทางแยกเราต้องเบรกก่อนครับ ชิดซ้ายเลยลูกชิดซ้ายเลยมีรถมาข้างหน้าโอเค ข้างหน้าทางแยกครับ ไปเลยโหถนนโล่ง ถนนโล่งถนนโล่งโอเค
โอ้แต่ยังไปได้ครับ แบบเราอีกนะก็
ข้างหน้ามีทางแยกนะลูกนะข้างหน้าทางแยก น่าจะเป็นในบ้านเกาะข้างหน้าครับ เบรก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  โอเคไป
เริ่มไปเพื่อ
โอเคได้เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเราต้องหาเส้นทางใหม่ๆ
ทางใหม่ๆที่มันไม่มีหมานะ
ใช่
เดี๋ยวหมามันอยู่นะ
เลี้ยวขวาดูรถด้วยนะ
เอาเดี๋ยว
ดูรถด้วยดูรถด้วย คุมอะไรน้องกิกกี้ด้วยไปกี้ไปลูก
ดีนะไม่ไป โดนหมาแน่นอน ใช่ไหมป้า
ใช่ โอ้โหหลุมโอ้โหหลุม
ตกใจ ไม่โดน
หลุม
ดีนะผมไม่โดน
หลุมหลุมหลุมระวังหลุมด้วยมองทางด้วย เออ ไปพี่ตามเข้าไป ความเร็วหน่อยเพิ่มหน่อย โยกโยก วู้เออโยก ไปเลย ยาวไปยาวไป รถมาเด้อรถรถรถ รถหลังด้วยรถหลัง โอ้ละโม <laughs> ตกใจหมด พี่ระวังรถด้วยลูก ฮะ
บางคนเสียวด้วย
เต้ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย ขี่ระวังระวังด้วยระวังรถลูก ไปไปไป ไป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  เออ ระวังหลุม
ไม่ใช่ทางแล้วครับผม ไปซ้ายดีกว่าซ้ายมา
นู่นไปข้างหน้ากันได้ไปซ้ายหน้ากันได้ไป เพิ่มความเร็วหน่อย
เยอะ
เพิ่มเร็วเลย ไม่ห้าหรอกไปเยอะอีกเยอะช่างมันเอ้ย โอ้ผู้นำจิตวิญญาณไปไกลเหลือเกิน
หาแรง หาแรง ใช่ปะ
ใช่ ไปบุงเลยไปบุง บุงไปบุงเลย <laughs> ฮึบ จะไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
จะไหวเปล่า
ซ้ายกี่ซ้าย ดูทางด้วยลูก ไปเกาะกลุ่มไป เกาะกลุ่มไป กี้ขวาเลยลูกขวา ขวาขวา ไปไหน ซ้ายขวา ใช่ไปซ้ายดีกว่าพี่ ซ้ายซ้ายกี่ซ้ายเบรก
โอเค
ใช่ ไม่มีหรอกพี่ไปเลย ไม่ต้องไปกลัวหมา
หมาเยอะช่วยกันเห่า
เพราะเราไม่ได้กินหมา
หมาเยอะช่วยกันเห่า
<laughs> ฮึบ อ้าวไฟเขียวดูละดูทางด้วยกี้ระวังด้วย ว่างไหม เลยกี้เลยลูกตามไปเลยตามคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาไปเลยครับ
เฮ้ย
<laughs>
ไม่ใช่ป้านะมันผู้ชาย ป้านั้นผู้ชาย
เออหลุม โอ้โห
โอ้เยอะมาก
เออ เออ เออหลุมไม่มีครับมีแต่ทางลุกลังครับ
ต้องมาสิครับ ไอ้ไว้ไอ้ไก่ ใส่ซับอย่างเดียวครับตอนนี้ซับอย่างเดียวครับ
ไปเลยซ้าย
ไปเลยไปเลย
ใช่ใช่ไปเลยไปเลย
ไปเลย
ไปสุขานั่นแหละ
ได้ได้ ทำไมวันนี้มาใจแปลกๆวะ ออกไปคนเลย
ไปวนห้าแยกนู่นแหละพอดี โอ้โหหลุม
ไม่รอเลยขาซิ่ง
ขาซิ่งไม่รอเลยเนาะ
ใช่
โอ้คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอารอเด็กๆด้วยครับ
อันนี้มัน อันนี้มันเอาดิ
อ้าวตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดครับผมรอดูครับ ผู้
ผู้ใหญ่ตามเด็กหมาไม่กัน
หมาไม่กัดผู้ใหญ่จะกัดเด็ก
ไม่เอา
ข้างหน้ามีแยก ข้างหน้ามีแยก
โอ้ย
ข้างหน้ามีแยกกี้ดีที่กี้เลี้ยวทัน
เดียวเองดีนะขวาทัน
ดีนะที่เลี้ยวกี้จะไปแรง เราต้องดูข้างหน้าด้วย
เบรกไม่ทันเลย
เราเตรียมตัวเบรกให้ทันด้วย
เห็นอยู่แต่เบรกไม่ทัน รถแอบซ้ายแอบซ้าย ออกไปมองซ้ายมองซ้ายมองซ้าย
เอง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 
ไม่ทางแล้วเนี่ย หมาแล้ว
ขวาขวาขวาแล้วค่อยซ้าย
เฮ้ยหมาเต็มเลย การเดินทางที่
ซ้ายซ้าย
สถานที่เดินทางที่ยิ่งใหญ่มากที่
แอบแอบ แอบกี้แป๊บนึง
เอาสายเมียก่อน เมียโทรตามแล้ว ฮัลโหล
หิวข้าว
เดี๋ยวแล้วมันจะวิดีโอไงวะเนี่ยมันค้างว่ะ
เครื่องมันค้าง
ได้
เครื่องมันค้างต้องโทรใหม่
เดี๋ยวพ่อหาที่ เอา พี่บายบายเลย พี่บอกใคร
กี้หลบกี้หลบ ใกล้แล้วใกล้ครบรอบแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครบรอบแล้ว
แบะเลยสิคิดว่า
นี่แหละนี่แหละอีกนิดเดียวลูก วนไปห้าแยกแล้วก็กลับมาก็
ใช่
ตอนนี้ขาตีนชาหมดแล้วเนี่ย
เออโอเคโอเคใช่
พี่วุฒิไปวน191เลยนะ
ตีนชาสอง
วน 191ไปวน191กันแหละ
ตีนชาสองข้างเลย ไม่ใช่แค่ข้างเดียวนะตีนชาสองข้าง
ไปเลยครับพี่
ระวังรถด้วย โอ้ย ไปเลยกี้ตามมา
การเดินทางที่ยิ่งใหญ่มาก
คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอารอเด็กด้วย
ขาที่คนนั้นตาเราด้วย
คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอารอเด็กด้วย
รอผู้ใหญ่อีกคน
ตอนนี้เด็กยังไปไม่ถึง เออ
หนักอันนี้หนัก อันนี้ไปไกลนะ
คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ไปกี้ speed โน้มไป
ไม่เอา ตี
speed
ดาแล้วตี
speed
วัดใจเลย
<laughs> เออ
เฮ้ย
สายซิ่ง ครับ
มันจะเกิดบ้าเลย
ใช่
มันจะเกิดกันมากเลยนะ มันไป
เออเออ
ไม่ฟ้า
อ้าวใครเก่งครับขึ้นทางรถไฟเลยครับ
ไม่ มัน
ขี่บนรางรถไฟเลยครับ
แต่มันมีคนขี่ได้นะ
ไอ้ เออกี้แอบหน่อยลูกแอบหน่อยแอบหน่อยแอบหน่อย แอบหน่อยครับ กี้ชิดชิดกี้ชิดหน่อยกี้ชิดหน่อย
ลบหลุมไง
กี้ชิดซ้ายหน่อยลูกชิดซ้ายหน่อยลูก
ก็ลบหลุมไง
ชิดซ้ายเลยซ้ายดีอีกซ้ายดีอีกโอเคนั่นแหละครับ
สุดเลยใช่ไหม
นั่นแหละแอบเส้นขาวเลยลูกมัน
บ้านเราแล้วเนี่ย
เอาขวาเลยลูกขวาเลย
บ้านเราเลยนะป้า
ไปเลยไปเลย แอบเลยระวังรถระวังรถสุดๆเลยลูก โอเค
โอ้โห จะถึงบ้านฉันแล้วเนี่ย ป้าจะถึงบ้านเราแล้วอีกนิดนึง
แอบไปแอบไปเดี๋ยวค่อยขึ้น
ป้าอีกนิดนึง
ว่างไหม
ไป
โอเคค่อยๆไป นิ่งๆครับเขาไปไกลแล้วกี้ไม่สนใจครับ เฮ้ย
ของใคร
ของป้าแน่เลย ครับ
โรงเรียนแดงแล้ว
อะไรนะ
เราถึงโรงเรียนแดงแล้ว
ใช่
ตรงนั้นก็คือหมาใช่ไหม ตรงที่เราหมักตรงนั้นอะ ใช่ไหม
ใช่
โอ้ย แก เราไม่ต้องหาที่เราเก็บแบตเตอรี่ช้าๆไว้ปะ
<laughs>
ใช่ปะ
ใช่ เขาไม่รอเลยอ่ะเขาไปไกลเลยอ่ะ
หาน้อยปะ
<laughs> อะ
เราไม่ได้10 โมเราไม่ได้แบตเยอะ
แล้วแบตน้อย
เราไม่ได้แบตเยอะเรา
ใช่ ไปเขียวไปแล้ว ไฟเขียวไปเลย ระวังระวังระวังหลุมเยอะ
ที่เยอะ
ไปอ้อมมาอ้อมรถพ่วงมา
รถพ่วงที่ไหนรถมอเตอร์ไซค์
อ้อมมาเลย อ้อมมาเลย อ้อมมานี่เลย
เดี๋ยว
<laughs> รถพ่วงขวางอยู่ ไป ไปเลยตามมา
อ้าวเฮ้ยลง แล้วก็ตามมาเอาไปก่อนเราเก็บแบตเตอรี่ช้าๆไว้
ใช่ ใช่
ขาซิ่งช่างมัน
เราช้าเราช้า
เรา
เข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
แต่เราขาน้อย เฮ้ยไม่เห็นละ
มามามาเดี๋ยวเขาก็ตามมา ฮึบ พี่ตามป้ามา เบรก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 เบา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 
เฮ้ยตามมาแล้วเพื่อนตามมา เฮ้ยล้ม
เบรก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 
ตามมาเลยแต่ว่าขาซิ่งตามมาเร็วมาก
ตามมาเลยไฟเขียวตามมา ขี่ตามมามา ข้างหน้ามีรถจอดขวางเด้อ ข้างหน้ามีรถจอดขวางอยู่ <laughs> เฮ้ยระวังรถข้างหน้าอย่าไปมอง
ระวังระวัง
หนูไม่ต้องหันมองหรอก ถึงลานยะโมแล้ว ภารกิจรอบเมืองครับผมวันนี้ รอเดียวครับเมืองยะโมครับ ปรับ ระวังรถด้วยเด้อจะข้ามระวังรถด้วย สต็อปก่อน มีรถเปล่า มีรถเปล่าวนไปวนซ้ายวนซ้าย แอบซ้ายแอบซ้ายไป ไปเข้านู่นไปเข้านู่นพี่วุฒิ ไปเข้าหน้านู่น ขึ้นเลย โอ้โหเล่นเอาขาชามาเลยอะ เล่นเอาขาชามาเลยอะ
หนูว่าขายชากว่าคนอื่น
ใช่ไหม
ยืนแล้วให้มันเสมอ
โอเค
อันนั้นอยู่ไหนดาวตกอยู่ไหน
จบจบครับ
ดาวตกอยู่ไหน
มีที่รถว่าเอาที่รถ
ที่รถใช่ไหม
ครับโอเค
ใช่จริงๆ ตอนหัวจริงที่สุดเลย